แต่มีสิ่งหนึ่งเว้ยที่พี่คิดว่า คนที่ออกกำลังกายส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้เว้ย หรือว่าไปวิ่งออกไปมาวิ่งมาราธอนหรือไปวิ่งแข่งหรืออะไรก็ตามอ่ะ
คือ
คือมันแล้วแต่เป้าหมายคนเนาะคนเราอ่ะ มีถ้าเกิดจะเป็นนักแข่งขันหรือว่าไปเล่นแข่งกีฬาหรือไปวิ่งเพื่อแข่งขันเพื่อเอาอันดับเออมันก็ใช่ มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะให้ความสำคัญกับอันดับด้วยแต่คนบางคนอ่ะ
อืม
เราออกกำลังกายเพื่อตัวเราเองซะส่วนใหญ่ไง
อืม
เออเราควรมีเป้าหมายเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่หรอกเราเห็นเราพี่เห็นเราพูดไงว่าแบบว่า
อืม อืม
บางครั้งอ่ะเราไปวิ่งมาราธอนแต่เราเข้าคนสุดท้ายอ่ะ ใช่ป่ะมันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบอาจจะรู้สึกแย่รู้สึกดาวใช่ป่ะแต่จริงสิ่งสำคัญก็คือ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราเว้ยเราอยากแข่งขันหรือว่าเราอยากออกกำลังกายเพื่อตัวเองถ้าเราอยากออกกำลังกายเพื่อตัวเองไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่งว่าเรานู่นนี่นั่น
อืม
เราต้องการก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองหรือต้องการ เรียกอะไรอ่ะ ไปถึงจุดหมายหรือพัฒนาตัวเองไปถึงจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยพี่คิดว่าการออกกำลังกายไม่ควรที่จะโฟกัสไงว่าตัวเองจะแพ้ใครจะชนะใคร
อืมอืมอืม
เออเพราะว่า
ใช่ใช่มัน
เออเออใช่
เขา
อันนี้พี่พูดเผื่อคนอื่นที่มาฟัง
มัน
Podcast ด้วยแหละเนาะอืม
เพราะว่าคือของหนูอ่ะมันไม่ใช่เหมือนแบบว่าเราสมัครวิ่งมาราธอนหรือสมัครวิ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะเขาอาจจะรอได้แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เขากำหนดมาแล้วว่าคุณต้องวิ่งอยู่ใน
ใช่ อืม อ่า อม
period แค่30 นาทีเนี่ยไม่ว่าคุณจะวิ่ง
อ๋อ
คือดังนั้นถ้าเราไปช้าคือเขาอาจจะโดน complain ได้ผู้จัดงานเพราะ
อ่า
ทุกคนที่ไปวิ่ง เขาเป็นนักวิ่ง
อ่าอ่าอ่า
เขาไม่ ได้เหมือนเขาไม่ได้ open ว่าแบบ
อ่า
เขาไม่ได้มา you ไม่ใช่นักวิ่งแบบแต่ you กำลังทำให้เขาแบบเสียเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าถ้าอย่างไงก็ต้องระวังอืม
มัน ใช่ใช่มันอันนั้นเราก็เลยแบบมันต้องระวังพิเศษแต่ว่าคือคนที่เขาไปวิ่งคนเขาไม่รู้ไงว่าคนอื่นจะเลเวลไหนหรือมีความจริงจังระดับไหนเนาะคนอื่น
อ่าอ่า
ทีนี้พอเขา คือเขาอาจจะคิดว่าเป็นงานวิ่งแบบทั่วๆไปที่แบบสมมติวิ่ง10 กิโลคุณเข้าคนสุดท้ายก็ไม่เป็นไรถูกไหมเพราะว่า มันเป็นงานที่เขาจัดมาเพื่อแบบ อารมณ์เหมือนเป็นกิจกรรม
มืออาชีพระดับหนึ่งแล้วอืม
หรือแบบเปิดให้ทุกเพศทุกวัยหรือทุก skill อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพองานเราอ่ะมันเป็นแบบมืออาชีพระดับหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
มันเลยเหมือนค่อนข้างซีเรียสเรื่องแบบ
อ๋อ
ระยะเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่มันก็ช่วยไม่ได้ไงเราไม่ได้แบบเป็น <laughs> มืออาชีพ
ใช่ใช่
ขนาด เออเออเข้าใจ
เพราะว่าคนที่เขามาจอยเขาก็บางคนเขาเห็นวิ่งแค่5 โลเขาอาจจะคิดว่า ไม่ได้อะไรมากเขาก็วิ่งเพราะว่าเขาน่าจะไหวถูกไหม
อืมอืม
แบบอืมเขาก็นั่นแหละ
ดูเวลากำชับ
ใช่ใช่ใช่
แต่เปล่าหรอกพี่ก็แค่แบบอยากพูดเผื่อไว้ไงว่าแบบว่าคนบางคนออกกำลังกายแล้วรู้สึกท้อนู่นนี่นั่นง่ายเพราะว่าเราไปภาวะพะวงกับเรื่องของคนอื่นถ้าส่วนใหญ่
เพราะเหมือนมัน อืม จริงๆแบบ
เอออย่าไปว่าพะวงให้นึกถึง
คือ
เราได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเราได้ชนะใจตัวเองหรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งสำคัญสำหรับการออกกำลังกายมากกว่าไง
อืมอืม
อืมนั่นแหละคือสิ่งที่พี่อยากจะบอก
ใช่ใช่เพราะว่านี่ว่าทุก หลายคนอะจะเป็นอย่างเงี้ยนะแบบอยากออกกำลังกายแต่พอเข้าไปครั้งแรกหรือสองครั้งอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอรู้สึกว่า
เห็น เห็นคนแบบอื้อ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 
เราไม่เก่ง ใช่ <laughs> เฮ้ยบางคนเขาเป็นนะเขาพอเรารู้สึกว่า
เออบางคนอย่างนั้นจริงเออ
เราไม่เก่งแล้วเราก็แบบ
เออเออ
อ่ะนึกถึงคนที่ skill ติดลบเข้าไปเนี่ย
อืมอืมใช่
ร่วมกับคนอื่นในขณะที่คนอื่นเขามี skill มานิดนึงแหละ
อืมอืมอืม
มันเขาก็จะเลือกเล่นได้ไม่เยอะอย่างเช่นบางคนก็เลือกเล่นแค่แบบ วิ่งเนาะบนลู่วิ่งเพราะมันง่ายสุดแหละ ไม่ได้ยาก
อืม
พอมันทำอยู่อย่างเดียวบางคนก็เบื่อนะเพราะว่าแต่ด้วยความที่
อืม
skill เขาติดลบเขาไม่ได้มีแบบความรู้แบบ เออจะเล่นอะไรดีวะหรือบางทีอาจไปแล้วก็เขินอายหรือแบบพอไม่มีเพื่อน อ่ะยิ่งก็เป็นแล้วใหญ่บางคนก็เป็น มันหลายปัจจัยมันทำที่มันทำให้คนเราแบบยอมแพ้ในการที่จะแบบไม่ไปต่อ
ใช่ อืม ใช่ใช่
เออเพราะว่าหนูอะหนูก็เคยเป็นเพราะว่าตอนปีแรกๆอ่ะ เคยสมัครฟิตเนสอยู่ที่หนึ่งเดือนหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าแต่เขาอาจจะแบบทีเราไม่ค่อยไม่ดีด้วยด้วยละมั้ง เราเล่นเครื่องเล่นไม่เป็นเลยอ่ะเราก็งงๆทำได้แค่แบบเครื่องวิ่งลู่วิ่งแค่นั้น
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนชอบวิ่งไงเราอยากเล่นอย่างอื่นไงเราแต่เราเล่นไม่เป็นเราเขาก็ไม่ได้มีแบบมาแบบ take care กับเราขนาดนั้นน่ะ เออหรือแบบ อะไรนะที่มันเขาจะมีคลาสต่างๆเนาะคือหนูก็ไม่ว่างมาเล่น เออแบบ
อ๋อไม่ได้บ้างตรง
มันก็ เราก็เลยแบบว่า อาตอนนั้นมันเป็นความที่เรากลัวเราแบบ เฮ้ยยังไงวะ ต้องยังไงยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเหมือนก็เลยล้มเลิกไป
อืมอืม
เออแล้วก็มีกลับมาออกที่บ้านแบบ ออกที่ห้องเนี่ยแหละแบบ เล่นเองงูงูปลาปลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดีกว่ารู้สึกสบายใจกว่าณตอนนั้นแต่พอตอนนั้นเราเริ่มแบบ
เออเออ
มันเริ่มโตเนาะมันก็อาจจะมีความคิดที่มันเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม
ก็ไม่ต้องแคร์คนอื่นหรืออะไรเงี้ยเออเรา
เขาเรียกว่า
เป้าหมายเราก็คือ
ด้าน
เออ เป้าหมายเราคือเรา
<laughs> พอเรา พี่ก็จะบอกว่า
กาย
ด้านได้อายอดเว้ยยิ่งโตขึ้นเราจะยิ่งรู้และเข้าใจว่าคือว่าด้านได้อายอด
ถูกต้อง ใช่ใช่ แล้วพอยิ่งเป้าหมายเราเออเราก็มาออกกำลังกายนี่
เออ
เราก็ออกไปออกถูกๆไปผิดก็ออกไปเดี๋ยวเราก็ออกให้มันถูกได้เองแหละสักวันใดวันหนึ่งหรือต่อให้เราไปออกผิดๆก็ตามมันก็จะมีคนที่
อืมอืม อืม
เขาอาจจะเดินมา educate เราว่าเออ เอาแบบเนี้ยเธอมันไม่ได้นะซึ่งมันก็เป็นข้อดีถูกไหมแบบว่า
เออ อืมอืม
นอกจากเราจะได้ make friend กับเขาแล้วเขายังมาสอนท่าที่มันถูกต้องกับเราอีก
อืมอืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรแบบ เสียหายเลยอ่ะ
อืมอืม
เออก็ นั่นแหละแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันเหมือนมันก็ต้องใช้ความ
คือ อืม
กล้าระดับหนึ่งที่แบบว่า
ใช่ใช่
ให้เรา self ขนาดเนี้ยเออเพราะว่ามันก็เหมือนคนที่แบบกินข้าวคนเดียวได้กับคนที่กินข้าวคนเดียวไม่ได้หรือคนที่ไปกินชาบูคนเดียวแบบไม่ได้อะไรเงี้ยก็เหมือนกัน
อืม อุ๊ย
แบบ แต่เชื่อว่าทุกครั้งอะมันก็ต้องมีครั้งแรกเสมอทุกคนมันก็มีครั้งแรกเสมอแบบ
อืมอืม
เออ ใช่ป่ะ
อืม นี่แหละครับคือคำแนะนำจากผู้หญิงสตรองคนคนหนึ่งครับที่แบบกินอะไรคนเดียวได้
อืม กินคนเดียวได้แต่ก็ไม่ได้อยากกินคนเดียว
<laughs>
แล้วก็อยากมีเพื่อนกิน
โอ้โหเซลเซลเซล แต่ก็แต่คือมันอย่างนี้ไงก็คือแบบว่าอะไรนะ
เออ
คือคนเรามันกลัวความผิดพลาดด้วยแหละกลัวที่จะแบบคนอื่นจะมาบอกว่าอุ้ยเนี่ยเล่นท่าเนี้ยผิดนู่นนี่นั่นแต่คือมันก็พอเข้าใจได้ไงเพราะว่าบางทีบางคนเจอสังคมที่ถูกล้อถูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมใช่ใช่ใช่
เวลาถูก อะไรทำอะไรผิดทำอะไรไม่ถูกก็ถูกล้อว่าแบบว่าเป็นเจ้าโง่เจ้างั่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออมันก็เลยเป็นความกลัวที่สะสมมาเนาะแต่ก็พอเข้าใจได้แต่สุดท้ายแล้ว
อืมอืมอืม
พอเราโตขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะ เราก็ต้อง
อืม
กล้าที่จะ ทำอะไรที่มันผิดพลาดแล้วสุดท้ายก็จะมีคนมาเตือนเราอะเราต้องกล้าที่จะเรียนรู้คำแนะนำที่ดีกว่า
ใช่
ถึงแม้เราจะต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนโง่หรือผิดพลาดก็ตาม
อืม อืมใช่
อืมนั่นแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเป็น กระบวนการอะเนาะเออเป็นกระบวนการเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราเก่งขึ้น และเร็วขึ้นด้วยไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูกเองเสียเวลา
อืม ใช่ใช่ใช่
มีคน educate แต่เป็นเรื่องที่ดีมันก็ไม่ต่างจากการมีอาจารย์มีนู่นนี่นั่นแหละแต่เพียงแต่แค่แบบว่า
อ่ะ
เออมันต้อง แลกกับการที่อาจจะรู้สึกเฟลรู้สึกผิดพลาดสักหน่อยเท่านั้น
อาจจะเป็น อยู่ที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อน
อาจารย์
เขาเรียกอะไรนะบางคนหลายคนเนาะเขาก็จะเจอแบบว่าคนที่เข้ามาแต่ตำหนิอย่างเดียวไงแต่ว่าเราเขาไม่ได้
อืม
educate ไงว่า
ใช่ ใช่
ไปไม่ได้แบบ direction ให้เขาว่าอยู่ควรจะไป
แย่มาก
ไปยังไงมันก็เลยแบบเขาก็เลยอาจจะมีความแบบเหมือนฝังใจหน่อยๆกับเรื่องแบบเนี้ยแต่ถ้า
อืม ใช่อืม อุ้ยคนแบบนี้มีเยอะในสังคมอ่ะ
วันเนี้ยเราผิด ใช่แล้วไม่มีคนแบบนี้เยอะไงประเด็นแต่
อืมประเด็น
ถ้าเราได้เจอคนที่เขาแบบโอเคเห็นว่าเราทำผิดแล้วเขามาบอกว่าเออยูควรจะแบบทำแบบนี้สิอย่างนี้สิมันก็เลยแบบ มันก็จะดีไง เออแต่พอแต่เข้าใจได้ทุกคนเวลาในวินาทีแรกเราไม่รู้จักกันหรืออะไรเงี้ยแบบ
ใช่ อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบเวไหนเนาะ
ใช่
มา way แบบ positive กับเราหรือมา way แค่แบบ เยาะเย้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจได้แต่พี่รุธหนู <chuckles> ขอพักเบรกสัก10
ว่า
นาทีหน่อยได้ไหม
เอาเลย